เราก็แตกอยู่
อื้อหือ ลมมันโชยมา พาใจหน่วงหนัก เหม็น เหม็นตด อื้อหือ เชื่อเลย อย่าว่าได้คลากออกนะ อีรถ
ฮะ
ตะติง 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 ติง ตะติง ตะติง พอแล้วมันคาคอมันน่ะ น้ำเพิ่นบ่เอาใช้ให้มันจักเทื่อ นั่นนั่นนั่น บุญรอด บุญรอดแล้วก็บุญหลง คันแข้ว เอาจิ้ม จิ้ม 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 จิ้มตายาย เอาจิ้มตายาย อ่ะ ตบ ตบ ตบมือกินข้าว อ่ะ ตบมือกินข้าว ตบมือ ตะเตง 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 เตง ตะเตง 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 เตง <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ ก็ไม่เหงาแน่เนาะ แต่ว่ายายอุ้มไม่ได้ค่ะ ถ้ามีแม่เขา เขาก็จะอยู่ ถ้าไม่มีแม่นี่ไม่ได้เลย เขาก็จะอยู่กับแม่ค่ะ นะคะ อ้าว ตึง อ้าว ตึง อ้าว ตึง หลานชายน่ารักจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ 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 มา โอ้ย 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 มาสร้างว่าเถอะ มันจะมาได้จังไหน มันก็ไปตัว
ยำเลยลูกนะ ยำ
ตบมือ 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 ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ
พ่อเอารถขึ้นมาให้อะ
รถอะไร
มาล้างมาให้มา
เล เล โทรศัพท์ยายเด้ โอเค ว่ามันจับอีหยังกินนะ โอ้ ข้าว ลูกสาวยายจ้า ดีจ้าคุณยาย หลานน่ารักมากค่ะ ลูกสาว เลิกกันกับพ่อบักอันนี้ล่ะ ก็มาอยู่กับยายนี่ล่ะ ยายก็เลี้ยงเบิ่งเลยล่ะ โอ้ย จักหลานจะโตหรือว่ายายจะไปก่อนหลานก็ไม่รู้หรอกค่ะ
หาบอก
เนาะคะ ยายให้เขาคว่ำก็ได้ คว่ำแบบไหน มันไม่คว่ำเนาะ
มันเฮ็ดเอาเอง
มันทำเอง เห็ดอันนี้อยู่กลางป่าเอาเลย เห็ดออกอยู่นะอีรถวะนี่ เริ่มเอามาเนี่ย เห็ดไข่เต็มถุงอยู่ แต่โล 300 ผมไม่เอา ไปหาเอาเองดีกว่า มันบ่อิ่มนะคะ เอาให้มัน ว้าย ตายแล้ว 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 ตายแล้ว
มันแน่นเลยเด้อ มันกัดมัน
เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย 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 เอา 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 ตะติงตะ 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 บุญรอด บุญรอด นี่
ไก่ลูกไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก จุ๊กไก่ จุ๊กไก่ จุ๊กจุ๊ก จุ๊กจุ๊ก จุ๊กไก่ เสียงผู้เฒ่าอยู่ตารางพู้น บ่ได้อยู่ในเฮือน เก่ง เก่งจังเลย อิ่มแล้ว อมเลย
จะ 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 จะ
เออ มันก็เล่นผู้เดียว ในเฮือนก็ได้ใส่เล่นผู้เดียว เล่นผู้เดียว อะหน่อยหนึ่งหน่อยแล้วเนาะ อะหน่อยหน่อยหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อย อะหน่อยหน่อย
ปกแม่อันนั้นมัน
หนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อย
ต้มหมากอึนะมันสุกแล้วปิดไฟ
อ๋อ สุกจังได๋
โม
บ้าดิ เสียมบักฟักนี่ เสียมจนน้ำเสียมมันเบิด บ่แม่นต้มบักฟักนะ เสียม
เอาเปลืองแก๊สอยู่ หากจูบ่เฮ็ดให้มันเหอะ ถ่านเบิดแล้วบ่ใส่รถ มันไปเติมยาก เฮาบ่มีรถ เฮาไม่มีรถไปลำบาก กว่าเขาจะมาเอา แล้วเราต้องแบกออกไปด้วย ไป อุ้ย โอ้ ตายแล้ว เอฟซีค่อย
ตู้สั่นบ่มีหรอ
มีก็ไปทางพุ้นเนาะ ไปข้างนอก เอาตัวใหญ่ไปตัวเนาะ ตกเฮือนย้อนถ่ายหลานบัดบัดนี้ โอ้ นมนี่อยู่ในกระเป๋านี่ รถนี่เอาออกเลยดู
นมไหน
มา นมจืดหน่อยบอก ก็อย่าให้มันกินตัว
โอ๊ย กินก็ให้มันกินเต้ารู้เลยเถอะพ่อ
อย่าเถียงกัน มันจะเข้า ไม่รู้จักเลยได้ นี่ก็ได้ ว้าว น้องเป็นเด็กอารมณ์ดีมากค่ะ คุณยาย หัวเราะ
นม มาม่า
นม
อัน เอาอันมามื้อนั้นถุงนั่น เออ นมเบิดอายุก็สิเอามาให้คนเนาะ
อีนี่เฮ้ย แล้วไปเอาของบ้านย่า
จนว่าเหม็นเลยเฮ้ย ก็จนว่าอันกล่องนมไข่เอาเปาะแล้วมัน โอ้ย
ให้ของคนก็แบบนั้น
บ่เบิ่ง
ตะ ตะ จริง ตะ อะ ตะ จริง ตะ จริง ตะ จริง ตะ อย่าอ้อหลาย ถ่ายหยังอยู่นี่ อย่าอ้อหลาย ถ่ายหยังอยู่นี่ ถ่ายเบิ่งบักน้อยๆ อันนี้นั่น นะคะ มันคว่ำหงายขึ้นมา เดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว รถ เอา จะกินนมแล้ว เอา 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 ว้าย บุญรอดครับ ยาย บุญรอด โตขึ้นมาเลี้ยงยายเด้อ ได้ยินไหม โตขึ้นมาเลี้ยงยายเด้อ เออ แม่นอยู่บ่นอ นอ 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 รอด รอด รอด
พี่มาลูก กินข้าวบ่
เขาเข้าปาก
ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ๊ายบายเด้อ